สอนทำบั๊ก เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไม่สิ มันต้องเป็นคำว่าสูตรปั๊มดีกว่า นั่นเอาเป็นว่าใช้คำว่าสูตรปั๊มเอาก็แล้วกัน มา สอนทำสูตรปั๊มเพชรแบบ Infinite ในเกม Stick War S ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกเลยสิงั้นก็เอาเป็นว่ามรดกก็แล้วกันนะครับนะพิมพ์ใน Play Store เนี่ยคุณก็เจอ และใช่คุณอยู่กับผม PA และวันนี้ผมจะมาสอนทุกคน ทำสูตรนี้กัน ใช่แล้วมันก็ไม่ใช้โปรซะด้วย โอเค มาถ้าไม่ว่าอะไรถ้างั้นก็จะมาเริ่มกันเลย ไป เอาล่ะผมจะขออธิบายก่อนสักเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับนะ ก่อนที่เราจะไปสอนปั๊มเพชรกัน เอาล่ะเรื่องที่ผมจะอธิบายนะครับนะ ซึ่งหัวข้อแรกก็คือของที่ต้องใช้ ก็ใช่ครับของที่ต้องใช้อย่างแรกเลยก็คือบัญชี Google ก็สำหรับคนที่ไม่มีบัญชี Google นะครับนะก็ ทุกคนก็ต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมตอนซื้อเครื่องมาแบบใหม่ๆอ่ะ มันก็เขาต้องให้สมัครกันอยู่แล้ว ก็เป็นว่าไป login กับเกมเกมนี้นะครับนะ login ไปก่อนเลยไม่งั้นทำไม่ได้นะบอกไว้ก่อนเด้อเอาละหัวข้อที่2นะครับนะก็คือ skin เน้นจบไว เป็นไงตอนนี้ทุกคนเริ่มพอจะ เดาออกแล้วใช่ไหมว่าไอ้สูตรปั๊มเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรเริ่มรู้กันแล้วใช่ไหม โอเคถ้างั้นขออธิบายต่อนะก็คือของที่เอาไว้จบไวนะครับนะซึ่งจะเป็นพวกแบบ skin อะไรทำนองนั้นหรือว่าของที่แบบ ไอของเวทมนต์เอาไว้เรียกหรืออะไรสักอย่างไว้ที่ทำให้จบบ้านไวๆครับนะซึ่งในที่นี้ผมจะแนะนำเป็น skin ก็คือ skin ของสำหรับขอแยกก่อนนะว่าจะเป็นสลับของสายคนที่แบบเพิ่งเริ่มก็คือแบบไม่มีตังกับสายคนที่มีตัง โอเคผมจะเริ่มของคนที่แบบเพิ่งเริ่มเลยแบบตังแบบพอมีนิดนึงอ่ะ ก็คือผมแนะนำนะครับนะให้ซื้อประเภทของสายใบไม้ใช่ครับใบไม้ก็คือตัวละครที่เป็นที่ขุดกับสายดาบให้เป็น skin ใบไม้นะครับนะเพราะว่าสายนั้นอ่ะคือเราต้องเน้นจำนวนเน้นจำนวนเน้นลิปิด <laughs> มันต้องเน้นจำนวนจริงๆสำหรับสายนี้ มา ซึ่งสำหรับคนแต่ถ้าสำหรับคนที่มีแบบมีตังค์ใช่ไหมผมแนะนำให้ เอาเป็น skin สายฟ้านะครับนะก็คือสายดาบที่เป็นสายฟ้ากับธนูสายฟ้า ถ้าใครอยากเน้นปิดจบบ้านแบบจากระยะไกลธนูสายฟ้าจะตอบโจทย์ดีมากสายดาบก็เหมือนกันดาบที่เป็นสายฟ้าตอบโจทย์ดีมากแต่ที่ขุดเนี่ยสำหรับตัวละครที่เป็นที่ขุดใช่ไหม ให้เน้นเป็น skin ใบไม้เหมือนเดิมครับนะเพราะ skin ใบไม้เนี่ยมันจะคู่กับมงกุฎ buff มงกุฎอะถ้าเราอัปเกรด buff มงกุฎถึงขั้น3นะครับนะ มันจะทำให้เราได้เงิน20แต้มต่อประมาณเท่าไหร่เกือบ3วิไหมอ่าฮะใช่ทำให้ตอนเริ่มเกมอ่ะตามหลักเราสามารถเรียกนักขุดมา ได้ทั้งหมด3คนใช่ไหมผมไม่นับรวมกับตอนที่เขาแจกมาให้ตอนเริ่มให้2คนนะมันจะเพิ่มได้อีก1คนนะครับนะเป็น4ใช่มันจะทำให้เราแบบได้ตังค์ไวมากตอนเริ่มเกม โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับนะสำหรับคนที่มีตังค์และคนไม่มีงบประมาณไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงยังไงทุกคนก็เดี๋ยวก็ไปฟาร์มปั๊มอันนี้ก็ได้ก็รวยกันแน่นอนอยู่แล้ว โอเคมาถ้างั้นผมจะมาขอเริ่มสูตรปั๊มกันเลยใช่ครับมีแค่นี้แหละ มันมีแค่นี้แหละไอของที่ต้องเตรียมอ่ะมันมีแค่นี้จริงๆนิดเดียวเอง โอเคมาสูตรปั๊มนี้ง่ายครับนะก็คือให้เรานั้นรีบจบด่าน ไอทุกคนลองเข้าไปที่แคมเปญนะครับนะ แล้วจะเห็นที่เขาบอกจะให้เราเลือกโหมดใช่ไหมจะมีง่ายยากแล้วก็ยากมากใช่ไหม ให้ทุกคนแบบว่าเลือกไปก่อนเลย เลือกไปหนึ่งเน้นก็ได้เพราะว่า ถ้าเราเล่นจบเกมปุ๊บใช่ไหมเราจะได้เพชรตาแบบว่าเหมือนเป็นแบบ achievement ใช่ไหมอ่ะฮะบางสมมติถ้ายากมากก็ได้ 1,500 ถ้าระดับยากก็ได้ประมาณ 1,000 ใช่ไหมระดับง่ายจะได้หมด500แล้วก็ ถ้าเราชนะด่านพวกที่เป็นแบบ ด่านไอเขาแจก skin อ่ะเราจะได้อีก750ถ้าสำหรับคนที่มีแล้วนะครับนะแต่ถ้ายังไม่มีก็จะได้ skin นั้นไปเลย ซึ่งนี่แหละอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละความ make sense อ่ะ อันดับแรกนะครับนะวิธีทำเลยก็คือให้เราเล่นด่านพวกนั้นนะครับนะจบไปก่อนทุกคนจะเล่นด่านยากมากไปก่อนหนึ่งด่านแล้วก็ หยุดตรงนั้นเลยก็ได้หรือจะเล่นตั้งยากมากระดับยากหรือปกติก็เล่นหรือว่าด่านไอ้ที่มันมีแบบแจก skin ก็เล่นไปก่อนเลยก็ได้นะครับนะ ขอแค่เล่นให้ผ่านก็พอ เล่นให้ผ่านนะครับนะแล้วหลังจากนั้น คุณกดออกจากแอป กดออกจากแอปก่อนเลย แล้วก็เข้าไปที่แอปของเกมนี้นะครับนะไปที่คุณจะไปที่ลบก็ได้หรือคุณจะไปที่ ล้างก็ได้นะครับล้างข้อมูลแต่ผมไม่แนะนำให้กดลบนะอย่ากด ไม่งั้นคุณจะเจอวงจรอุบาทแบบผม สองเดือนทีหนึ่งอ่ะเจอกว่าจะเจอคิดดู โอเคหลังจากที่คนล้างข้อมูลเสร็จแล้วนะครับนะหรือว่าลบก็อย่าลบนะบอกอย่าก่อนอย่าลบนะ แล้วก็กดเข้าเกมมาใหม่นะครับนะ แล้วคุณก็ไปรอหน้าโหลดสักพักเพราะว่าเกมนี้มันจะ login ให้คุณแบบอัตโนมัติรวมถึงข้อมูลด้วยซึ่งดีมากๆเลยนะ โอเคพอคุณเข้ามาแล้วนะครับนะก็ทำแบบเดิมนะครับนะไปเล่นด่านที่มันมีระดับยากง่ายหรือว่าปกติ คุณเล่นให้จบไปเลยเล่นให้จบอ่ะ ใช่ครับนี่แหละคือวงจรอุบาท <laughs> นี่แหละคือสูตรปั๊มนะครับนะ มันต้องทำซ้ำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยแหละคือแบบเพชรแบบ infinite เลยแต่แค่ว่าคุณต้องมีความขยันเท่านั้นแหละ ใช่แล้วเพราะงั้นผมถึงอธิบายเรื่องเกี่ยวกับประเภทของทุกคนต้องมี skin หรือว่าของที่ไว้ช่วยเหลือในการที่จะให้รีบจบแบบไวๆจบแคมเปญแบบไวๆเลย ครับนะนี่แหละก็ถึงอธิบายและ ใช่มันก็มีแค่นี้แหละ <laughs> โอเคมาผมจะขอพูดอีกเรื่องหนึ่งก่อนละกัน อันนี้คือจะเป็นแบบหลังจากที่ เราเคลียร์แคมเปญเสร็จแล้วใช่ไหมถ้าสมมุติว่าทุกคนน่ะ สมมุติแคมเปญแรกสำหรับคนอันนี้ผมขอพูดสำหรับคนที่แบบ เริ่มเล่นใหม่ๆเลยนะ ถ้าสมมุติว่าเข้าแคมเปญไปแล้วแล้วคุณเคลียร์จบแล้วคุณมาทำแบบสูตรปั๊มแล้วคุณเข้าสูตรปั๊มอันนี้แล้วคุณ เข้าไปเล่นอีกครั้งในด่านระดับแบบเดิมอะระดับซ้ำที่คุณได้เคลียร์รอบแรกไปแล้วอะถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้ อันดับแรกนะคุณถ้าคุณเล่นจบแล้ว รอบที่2แล้วใช่ไหมอันดับแรกครับนะคุณรอก่อนสักพักไอ้ทุกคนเห็นตรงหน้าไหมพอเราจบพวกด่านบอสใช่ไหม มันจะมีแบบหน้าที่แบบเราแบบกำลัง อะไรนั่นได้รับเขากำลังเฉลิมฉลองให้เราใช่ไหมมันจะเป็นแบบเสียงเป่าแตรใช่ไหมให้คุณรอสักพักหนึ่งก่อนนะครับนะแล้วเพชรมันจะขึ้นมาเพราะว่าผมโดนแล้ว คือตอนนั้นน่ะผมรีบจบบอสใดจบบอสตอนที่ชนะแคมเปญรอบที่2ใช่ไหมคือผมอ่ะรีบกดเลยแบบรีบกดแบบรีบข้ามเลยอ่ะแล้วผลเลยรู้ไหมคือตอนที่ผมรีบกดข้ามออกมาเพชรผมไม่ได้เลย <laughs> เหมือนต้องรอให้แบบระบบอ่ะมันแบบมันกำลังคิดก่อนไง ใช่แล้วผม ก็เนี่ยผมต้องนั่งเล่นใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ะแล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมคือเราต้องนั่งลบใหม่ด้วยนะอีกครั้งหนึ่งอ่ะต้องนั่งรีข้อมูลใหม่เลย เพื่อมาทำ <laughs> เล่นด่านแคมเปญซ้ำเพราะฉะนั้นครับนะรอก่อนสักแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งรีบกดออก ขอบอกไว้ก่อนเลย ไม่งั้นคุณได้แบบทำแบบปั๊มแบบนี้อันใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วคุณต้องนั่งจบแคมเปญแล้วหนึ่งแคมเปญมันกี่นาทีใช้เวลาอย่างต่ำคือ33นาทีอ่ะอันนี้ผมขนาดผมใช้แบบสายแบบ speedrun แล้วนะ ต้องใช้เกือบ33นาทีอ่ะ โอเคก็เอาเป็นว่านะครับนะ ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับเกมไม่ใช่สิสำหรับสูตรปั๊มนะครับนะ ก็ถ้าใครทำไม่ได้ก็แวะมาบอกผมด้วยแล้วกันเผื่อผมอาจจะเจออะไรแปลกๆเพราะว่าเนี่ยผมไม่ได้ไปเจอช่องไหนเลยคือผมอ่ะ เป็นเอง <laughs> ผมไปเจอมาเองคือด้วยความที่ว่าผมอ่ะเป็นประเภทที่แบบ เข้าเกมอื่นออกเกมอื่นทำซ้ำแบบนี้หลายเกมมากคือบางเกมอะผมก็รักด้วยแต่ว่าบางเกมผมก็ เล่นไม่ได้อ่ะ <laughs> มันต้องหาเกมนึงอ่ะเนี่ยแล้วผมก็ไปเจอมาไงสำหรับเกมนี้นะครับนะ เหมือนกันเลยเหมือนกับคลิปของ Terraria นะครับนะผมก็ทำแบบนี้เหมือนกัน อันนั้นคือผมกดออก นั่นแหละครับนะก็ประมาณนี้สำหรับการสอนสูตรปั๊ม โอเคมาก็ถ้าใครขยันมากก็มาโชว์ให้ผมเห็นก็ได้นะครับนะว่าคุณได้เพชรไปเท่าไหร่ก็ นะ ก็พูดให้ฟังสำหรับคนที่ คนเฒ่าแบบผมก็แล้วกัน โอเค ถ้างั้นก็ประมาณนี้แล้วเจอกัน